รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก่อนที่จะไปพูดถึงรถคันที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกยอดผู้ติดตามตอนนี้ครบ หมื่น Subscribe เรียบร้อยนะครับแหมตื่นเต้นจริงๆนะฮะวันนี้คันนี้มาฉลองหมื่น sub เลยนะครับผมก็อยากจะให้ชมนะครับว่าคันนี้พิเศษแตกต่างกว่าชาวบ้านยังไงที่เอามาลงในช่อง Smart Car มันต้องมีความพิเศษอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในไทยอีกหนึ่งคัน ฟังผมบรรยายยายไปแล้วจะเข้าใจนะครับผมก็เป็น Chevrolet Captiva นะครับผมเป็นตัว Top Ltz นะครับผมนะฮะเป็นเครื่องเบนซิน โฟร์ wheel drive นะครับผมตัวท็อปสุดเบนซินของ Chevrolet Captiva ปี สองพันสิบหก Minor Change แล้วจะไฟท้ายเราจะเห็นได้ว่ามันจะแตกต่างกว่าตัวแรกรวมถึงไฟหน้านะครับผมพาเดินชมรอบรถมากับสีขาวมุก นะฮะก็สวยงามสีเต็มระบบจริงๆ เนื่องจากว่า รถไม่เคยมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน เป็นรถมือเดียวของญาติผมเองนะครับผมที่บอกว่าพิเศษเนี่ยเพราะว่าผมรู้ประวัติชัดเจนคันนี้ เพราะคือรถของพี่ชายผมที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ แกอยู่สวิตเซอร์แลนด์เท้าความสักนิดหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับผม พี่ชายผมเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ปีหนึ่งก็จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยสัก สอง เดือน สาม เดือนแล้วแต่ว่าปีไหนว่างแค่ไหนนะครับผม แกก็จะมีคันนี้เนี่ยเก็บเอาไว้ที่เมืองไทย กลับมาก็ มาขับบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เลขกิโลเนี่ย ปีหนึ่งใช้อยู่เดือน สอง เดือนเนี่ยมันเลยน้อยที่สุดในไทยผมก็ว่าได้กับเลขกิโลที่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะตัวนี้เนี่ยวิธีเราจะดูว่าเป็นตัว four wheel drive เป็นตัวท็อปหรือไม่เนี่ยต้องดูที่กุญแจนะฮะเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้นะครับผมก็เป็น keyless นะครับผมไม่ต้องไปใช้สตาร์ทอะไรแล้วเสียบไว้ในกางเกงของเราเนี่ยครับเดินมาถึงประตูรถนะครับกดตุ่มดำๆตรงนี้ตึ๊ดมันก็จะเปิด ซึ่งจะมีทั้ง สี่ บานเลยนะเราจะกดบานไหนก็ได้จะเก็บของบานท้ายเรากดอันนี้ก็ได้ อันนี้เราขึ้นคนขับแล้วก็แตะสักนิดหนึ่ง มันจะครึบนะครับผมเปิดครับผมนี่คือความงามของรถมือเดียววิ่งน้อยๆนะครับผมภายในนี่ผมบอกเลยว่าไม่แพ้ป้ายแดงนะครับผมใครที่หาอยู่คันนี้เนี่ย รุ่นนี้แล้วได้คันนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆเพราะว่าขาดทุนเละเทะมาให้แล้วพี่ชายผมออกมาตอนนั้นก็ล้านกลางๆล้านห้าล้านหกนะครับผมตอนนี้ราคาตกลงมาตกใจเนื่องจากว่า หลายๆท่านก็ทราบวันนี้ว่าเชฟโรเลตได้ปิด บริษัทไปแล้วแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับช่างไทยนะฮะยังซ่อมได้นะครับผมเพราะยังมีคนที่ใช้เชฟโรเลตอยู่ในไทยเนี่ยอีกเป็นพันๆคันเพราะฉะนั้นใครที่เปิดอู่ทำเชฟเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้ามี กลุ่มเพจ Facebook ที่เป็นกลุ่มที่คอยแจ้งหาอะไหล่กันแต่คันนี้เนี่ย แทบจะไม่ต้องหาอะไรแล้วเพราะว่า พี่ชายของผมเนี่ยบำรุงรักษาทุกระยะ ล่าสุดเพิ่งไปบำรุงมาหมดไปเกือบแสนนะฮะประมาณ เจ็ดแปด หมื่นแกเปลี่ยนใหม่หมดอะไรที่เสียไฟที่โชว์พวกจุดอ่อนของของเชฟโรเลตคือ เอ บี เอส นะฮะปั๊ม เอ บี เอส ซึ่งจะมีไฟโชว์แต่คันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าไร้ซึ่งไฟโชว์ต่างๆนอกจาก belt ที่ผมยังไม่ได้คาดมากับเลขกิโล เจ็ดหมื่น ต้นๆแท้ๆนะครับผมย้ำนะครับผมใคร ซื้อไปแล้วไปตรวจว่าไม่ไม่แท้รถมีชนมาผมคืนเงินให้สิบเท่านะครับผมซื้อผม สองแสน กว่าผมคืนให้สองล้านกว่านี่คือความการันตีมั่นใจกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับตัวท็อปเนี่ยก็จะมี จอนะครับผมนะก็จะเป็นจอที่บอกทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็บอกว่า ค่าเฉลี่ยเราวิ่งมาประมาณทริปนี้ประมาณยี่สิบกิโลเหลือน้ำมันวิ่งไปอีกได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลอัตราบริโภคสิบกิโล ร้อยก็ประมาณสิบกิโลลิตรนะฮะแล้วแต่ความเร็วที่เราเหยียบมันก็แปรผันไปเรื่อยนะครับผมมากับระบบบลูทูธเครื่องเสียงเนี่ยทุกอย่างปุ่มเปิ่มชัดเป๊ะเหมือนป้ายแดงนะครับผมต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งว่าคันนี้เนี่ยพิเศษกว่าในตลาดยังไงนะครับผมก็ คือความใหม่ ประวัติใสๆเลขกิโลน้อยๆใครซื้อไปนี่บอกเลยว่ากำไรล้วนๆขาดทุนมาแล้วเป็นล้านนะครับผมนี่คือเสน่ห์ของรถมือสองสภาพดีใครได้ไปคันนี้ผมบอกเลยว่าดีใจแทนนะฮะเปรียบเสมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะครับเพราะว่ารถใช้น้อยจริงๆฮะวิ่ง เจ็ดหมื่น โลเนี่ยสิบเก้าปีเนี่ยวิ่ง เจ็ดหมื่น โลนะครับปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นกิโลปีหนึ่ง หกเจ็ดพัน กิโลก็กลับมาไทยทีแกก็วิ่งไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็น compact เอส ยู วี แล้วกันไม่ใหญ่ไม่โตเหมือน Fortuner หรือ Everest ที่จะใหญ่เทอะทะหน่อยคันนี้ต้องบอกว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ชายขับได้ผู้หญิงขับดีเก้งกวางขับยิ่งดีนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากให้ทุกท่านที่หารถดีราคาประหยัดประวัติใสวิ่งน้อยๆคันนี้เท่านั้นในไทยใครที่หา เอส ยู วี Chevrolet Captiva อยู่คันนี้ตัวท็อปขับสี่นะครับผมก็ พาเดินชมต่อด้านหลังดีกว่านะครับผมพูดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ดูความงามครับนี่ครับซอกมุมประตูนี่ต้องบอกว่าใหม่จริงนะครับผม นะฮะนี่คือรถที่ไม่เคยเฉี่ยวชนประสบอุบัติเหตุมาเราจะเห็นว่าความใหม่ของเขาความเดิมของเขาเนี่ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมก็ยังใช้ได้งานปกใช้งานได้ปกตินะครับผม มาดูประตูหลังสักนิดนะครับผมมากับล้อแม็กคอสิบเก้าโรงงานครับใหญ่ๆเลยฮะยางปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยังใช้ได้อีกนานเพราะแกซื้อมาไม่ค่อยได้ขับอย่างที่บอกนะครับผม นะฮะแล้วสิ่งที่เป็น เอส ยู วี เนี่ย Sport Utility Vehicle เนี่ยก็คือ ความอเนกประสงค์ในการบรรจุของนะฮะเบาะเนี่ยสามารถพับได้ตอนหลังเนี่ยพับ ลงมาเนี่ยมันจะกว้างขวางอลังการเนี่ยโอ้โหขึ้นไปนอนได้เลยนะตั้งแคมป์ไปต่างจังหวัดปิกนิกเนี่ยขึ้นมา เป็นเอนนอนได้เลยนะครับผมมากับแอร์ท้ายแอร์หลัง สามารถเป็นปรับเป็นเจ็ดที่เจ็ดที่นั่งได้ตอนท้ายดูความใหม่ของรถสิครับเบาะภายในเนี่ยผม จะบอกไงดี จะเป็นมันเวลารีวิวรถใหม่ๆสภาพดีๆเนี่ยจะว่ารีวิวง่ายก็ง่ายนะฮะผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ดูภาพเอาว่ามันใหม่จริงพูดแค่นี้จบก็ได้แต่ว่าอยากจะให้ ทั้งการบรรยายและภาพ ให้ทุกท่านเข้าใจไม่เสียเวลากันนะครับผมมันคือรถใหม่จริงๆนะเพราะเป็นรถมือเดียวนะครับผมที่ผมเนี่ยเป็นคนรักรถด้วยดูสิครับอุปกรณ์ ดูแลรถนะฮะยังมีอยู่ท้ายรถเลยนะครับผมแกบอกว่าช่วยเอามารีวิวทีเพราะว่า ไม่ได้ขับเลยนะครับผม นี่ครับนี่คือแอร์หลังนะฮะนี่คือเบาะเบาะที่เราสามารถพับขึ้นมาได้ เป็นเจ็ดที่นั่งเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะใครที่หาอยู่รถอเนกประสงค์ เอส ยู วี นี่เชฟโรเลตไม่เป็นสองรองใครนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูว่าความใหม่ของเขาเนี่ยมันสวยใสแค่ไหนเดี๋ยวผมเอาเบาะตัวนี้เอนขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมก็นั่งได้นะฮะปรับเอนได้ด้วยนะครับเบาะนี่เดินทางไกลนี่นั่งสบายมาก แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมเพราะว่า service มาครบจริงๆเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมว่าแกไปทำอะไรมาล่าสุดที่ว่าเกือบแสนบาทเปลี่ยนทุกอย่างนะครับอย่างว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์เงินเหลือครับผมมีอะไรซ่อมเละเลยครับผมแหมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะก็วันนี้ก็ถึงเวลาปล่อยลูกรักของเขาเพื่อที่จะไปต่อนะผมเห็นว่าจะไปออก Mercedes-Benz หรือยังไงไม่ทราบนะผมก็แล้วแต่แกนะเพราะว่าชอบเลยครับ ซื้อมาแล้วซื้อมาซื้อมาแล้วไม่ได้อยู่ไทยครับผมเอามาขับเล่นได้คันนี้ผมก็แอบขับบ่อยๆแต่ว่าแหมรถมันเยอะฮะก็ลองดูนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันฮะที่แอบขับไม่ใช่เพราะอะไรฮะเดี๋ยวจะพังฮะรถไม่สตาร์ทก็ออกมาวิ่งอาทิตย์ละหนวิ่งนั่งวิ่งเล่นขนของอะไรเงี้ยนะครับผมยังใหม่กิ้งเลยครับเดี๋ยวพาไปดูฝาท้ายดีกว่าว่าใหม่แค่ไหนนะสีสันเต็มระบบนี่ปิดประตูเบาๆก็ล็อกนั่นนี่คือความเดิมของเขาเหลี่ยมสันมุมขอบทุกอย่างมันคือรถป้ายแดงนะฮะสม smart car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกจริง นะครับผมดูสิครับ ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะครับผม นี่ครับ เบาะอันนี้แล้วก็สามารถดึงให้มันปรับเอนลงมาได้ นะห้องโดยสารนี่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสืบนะกว้างขวางโอโถงสบายนะใครมีลูกเต้าเด็กเล็กแดง ครอบครัวกลางๆนะฮะเจ็ดหกเจ็ดคนเนี่ยซื้อคันนี้ไปจบเลยนะฮะจะไปต่างจังหวัดเดินทางไกลใช้ชีวิตประจำวันใช้ได้หมดส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเรียนพิเศษเป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาร่วงหล่นลงมาตอนนี้เหลือ สองแสน กว่าบาทแล้วนะครับผมจากล้านกลางๆล้านห้าล้านหก ย้ำอีกครั้งว่ามันคือตัวท็อปนะฮะวิธีสังเกตตัวท็อปก็คือ LTZ นะครับผมและอีกจุดหนึ่งที่ว่าเป็นตัวท็อปแท้หรือไม่จะมีกล้องมาจากโรงงานกล้องถอยหลังจะเป็นติดฝังมาอย่างนี้เลยนะครับผมรวมถึง ตัว หลังคารถจะมี rack อยู่นะฮะถ้าเกิดเป็นตัว โฟร์ wheel drive เนี่ย จะเป็นสีบรอนซ์อย่างนี้นะครับผมนี่คือจุดสังเกตเขาแล้วก็มี keyless รวมถึงปุ่มเปิดรถตรงนี้รวมไปถึงเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยประหยัดจริงประหยัดจังนะคันนี้ต้องบอกว่าแหมใครบอกว่าเบนซินจะกินน้ำมันก็ไปเติมไป อี แปดห้า ครับน้ำมันลิตรละถูกๆหน่อยนะครับผมนี่คืออีกหนึ่งคันที่ใครที่หาอยู่จะไม่ควรพลาดอย่างยิ่งด้วยประการทั้งปวงด้วยความใสกิโลน้อยประวัติมือเดียวมันคือหนึ่งเดียวในไทยอีกหนึ่งคันที่ Smart Car ภูมิใจนำเสนอว่าแล้วเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องว่าใหม่แค่ไหนเปรียบเสมือนน้องๆป้ายแดงหรือไม่ไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องของ Chevrolet Captiva สองจุดสี่ โฟร์ Wheel Drive LTZ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี มากับเครื่องยนต์ Ecotec นะครับผมแหมก็บอกชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Economy Technology ประหยัดนะครับผมมากับ ตัวถังที่ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีกับ สองพันสี่ร้อย กับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้านะผมมากับสติ๊กเกอร์ความเดิมต้องมีสามดวงนะครับผมสีแต้มหัวน็อตยังมีอยู่ให้เห็นชัดเลยนะครับดูความเดิมนี่หมายถึงว่ารถนี่ไม่มีการเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนเพราะเป็นรถของญาติผมเองนะครับผมถึงการันตีได้เต็มปากใครไปตรวจแล้วพบเจอว่าชนมาพลิกคว่ำมามาเอาเงินคืนสิบเท่าเลยนะครับผมซื้อผมไป สองแสน กว่าบาทมาเอาเงินคืนไปสองล้านกว่าบาทเลยก็ได้นะครับผมเพราะไม่กลัวอยู่แล้วนะ รถประวัติอยู่กับผมนะฮะนี่คือความสวยเดิมของ Chevrolet Captiva ผมว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในไทยกับเครื่องยนต์ที่มีเลขกิโลน้อยๆ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับผมปี สองพันสิบหก นะฮะท้าชนในตลาดใครงามกว่าผมมาประชันกันได้นะครับผมว่าแล้วผมพาไปลองวิ่งลองขับดีกว่าว่ามันนุ่มนวลแรงแค่ไหนไปกันครับ ครับผมได้เราทำการทดลองขับ test drive นะครับผมกับ Chevrolet Captiva สองจุดสี่ LTZ ตัวท็อปสุดเบนซินนะครับผม โฟร์ wheel drive นะครับผมต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเพจ Smart Car ภูมิใจนำเสนอเพราะเป็นรถที่รู้ประวัติชัดเจนเป็นรถของพี่ชายผมมือเดียวใช้น้อย เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นบำรุงดูแลรักษาถึง สุดๆนะฮะด้วยความที่เป็นคนรักรถเป็นทุนอยู่แล้วนะฮะก็จะรักษามันไว้ให้เหมือนป้ายแดงมากที่สุดแล้วต้องขอบอกว่าคันนี้เนี่ยสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆใครที่หาอยู่แล้วมาเจอคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียตังค์แน่นอนใจไม่แข็งอย่ามาอีกแล้วนะครับผมด้วยความสวยสภาพเรียกว่านางฟ้าเลยก็ได้นะฮะทุกอย่างจอเรือนไม้หน้าปัดนี่คมชัดนะฮะปุ่มเปิ่มไม่มีถลอกลอกอาจจะมีเสื่อมสภาพไปสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าสภาพเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆแต่ราคานี่หายไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุ้มค่าสุดๆกับคันนี้ Chevrolet Captiva นะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยวิ่งน้อยๆเนี่ยความฟิตความ สดของเขานี่ยังตึงเปรี้ยนะฮะรอบเครื่องแอร์เย็นไม่คือไม่รู้จะให้ติอะไรดีกว่านะครับผมบวกกับตัวถังที่การันตีให้ว่าไม่มีเฉี่ยวชนมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครตรวจเจอผมคืนเงินให้สิบเท่านะไม่ใช่ให้เท่าเดียวนะให้สิบเท่าเป็นค่าเสียเวลา นะครับหาว่าผมหลอกลวงลงในสัญญาให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครได้ไปผมเชื่อกันว่าจะดีใจและภูมิใจนะฮะผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันกับ Chevrolet Captiva สองจุดสี่ Ltz เบนซิน สองร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้ากับเครื่อง Economy Technology ประหยัดน้ำมันเติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าจะกินน้ำมันหรือไม่กินได้ครับผมเพราะน้ำมันเราเติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะให้กับหลายๆท่านที่อยากจะได้รถ เอส ยู วี ทรงอเนกประสงค์นี้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจผมเชื่อเหลือเกินว่า คันนี้จะทำให้ท่านคุ้มค่าเงินที่คุณหามากับเงิน สองแสน กว่าบาทแต่ได้รถที่สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆแล้วมันจะไม่คุ้มค่ายังไงครับกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้มไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Summer car, Summer car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave Leave the door. Smart Car Leave the door. Smart Car Leave the door. Smart Car.